นี่เจอต้องซุยแล้ว เจอเลย
อย่าอย่าแอคจะถามอะไรก็ถามเร็ว
นะ เจอคุณตั้งแต่เช้านะวันนี้
ไม่จะถามอะไรก็ถามเถอะอย่าแอค
ผมอยากรู้เฉยๆเรื่องแรกขอรู้เรื่องเรื่องเมืองทอง
อยากรู้เรื่องอะไร ก็ไป search Google ดู ไปคุยกับ Chat จี พีทีนู่น
<laughs> ผมคุยกับใครก็ได้แต่ถ้าแบบสุดยอดต้องคุยกับคุณเรื่องเมืองทองแพ้หกนัดเนี่ยผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วยังไง ก็ ก็ต้องยอมรับมาตรฐานไม่ดี
อืม
ผมว่าปัญหาเนี่ยประตูพลาดง่าย
ใช่ไหม
คือฟุตบอลเมืองทองอ่ะ เล่นเนี่ยไปสังเกตเนี่ยไอ้หกนัดที่ผ่านมา
อืม
เสียประตูแรกไวเกือบทุกลูก
อืม
ประตูกับกองหลังไม่ค่อยสื่อสารกัน
อืม
ไอ้ดูเกมเจอประจวบดิ ผมถามลูกสองนะลูกนั้นน่ะ
อืม
จ่ายยัดไปให้ชาติชายทำไม
อืม
ชาติชายหันหลังให้กับ
อืม
ตรงนู้นแล้วน้ำหนักบอลก็ไม่ได้
อืม
เตะทิ้งไป
อืม
ลูกสี่ออกมาทำไม
อืม
หรือแม้กระทั่งไม่ใช่แค่พีรพงษ์เรือนนินกิติพงษ์ภูเดี่ยวเชือก
อืม
คือมันพลาดทุกคนน่ะ
อืม
และในเมื่อประตูพลาดง่ายๆแบบเนี้ย ไม่แปลกใจหรอกกำลังใจนักเตะก็หาย
คือมันเล่นแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในเพื่อนร่วมกันเองใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม
เปลี่ยนโละให้หมดประตูอะ
ล้มหมดเลยเหรอ
โละหมด
อืม
โละให้หมดไม่งั้นเมืองทองก็ มันก็จะเป็นแบบนี้พี่พี่เตะฟุตบอลน่ะอยู่ดีพี่พลาดง่ายๆกับทุกแมตช์อะ
อืมอืม
พี่ไม่เซ็งเหรอ กองหลังก็พลาดง่าย
เซ็งนะ อืม
แล้วกองหน้าเนี่ยยิงเท่าไหร่ถ้ากองหลังเสียแบบนี้
อืม
มันก็เลยเละเทะไปหมดความมั่นใจกองหน้าก็ใช้โอกาสเปลืองแต่ผมคิดว่าตอนนี้ต้องปรับเรื่องของเกมรับ
อืม อืม
ไม่มีอาลีส่งผลแล้วก็เรื่องของประตูอ่ะ
อืม
พี่สับประตูทุกเกมมันมีที่ไหนเขาทำกันล่ะ
เออใช่เออ เออ
สับประตูทุกเกมแสดงว่าประตูมีปัญหาใหญ่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหหนัก หนัก
คือก็อย่างที่ต้องบอกคืออาจจะต้องต้องเปลี่ยนเรื่องของการสื่อสารของแผงหลังคือผู้รักษาประตูก่อนแหละ
อืม อืม อืม
คือถ้าฐานมันดี
อืม
ทุกอย่างก็อาจจะตามมาให้มันดีขึ้นประมาณนี้เนาะ
อืม ใช่ ใช่
คือก็ด้วยด้วยผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยดีสำหรับเมืองทองอ่าโอเคในเรื่องนี้ต้องบอกว่าโอเคอาจจะต้องเปลี่ยนทางด้านผู้รักษาประตูไป
อ่า อืม
โอเคถัดมาอีกเรื่องหนึ่งสามนักเตะไทยในเจลีกที่ต้องมองตอนนี้ เป็นยังไงบ้างสำหรับฟอร์มล่าสุดมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนสำหรับ
ใคร
เอ่อสุภโชคสารชาติใช่ไหมเจริญศักดิ์วงกรแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญา
สุภโชคสารชาติเอ้ยดีสุภโชคอะตอนเนี้ย
อืม
ก็ต้องบอกว่าโอ้โหกำลังอยู่ในโมเมนตัมที่ดี
อืม
สบายใจได้เช็คเล่นเจลีกสองสบาย
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเช็คแค่มีปัญหาเรื่องของ ไม่สมบูรณ์เต็มร้อย
อืม
ทีมงานเขาเลยไม่กล้าใช้เพราะว่ากลัวใช้แล้วเจ็บ
อืม อืม
คราวนี้สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
ถือว่าเป็นตัวหลักเลยไหม
เป็นตัวหลักแล้วสิเป็นตัวจริงเป็นเดอะแบกแนวรุกสถิติดีกว่าทุกคน
อืม อ่า
สุภโชคโอเคเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยคือที่มีชื่อในช่วง สามสี่ เกมแรกเพราะว่าเจ็บเรื้อรัง
อืม
ยังไม่สมบูรณ์แต่เกมล่าสุดลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยคือสมบูรณ์แล้วแต่บทบาทยังน้อยไปหน่อยได้บอลน้อยแล้วก็
อืม อืม อืม
ยังสร้างความแตกต่างไม่ได้นี่คือสิ่งที่บุ๊กต้องไปปรับนะเป็นนักเตะต่างชาติต้องสร้างความแตกต่างให้ได้
อืม คือถ้าต้องแบกได้ก็มันต้องต้องอยู่ในฟอร์มเดียวกับสุภโชคถึงจะถึงอ่า
ถูกต้อง ถูกต้องต้องอย่างนั้นถึงอย่างนั้นแล้วจะทำให้บุ๊กได้เล่นในเจลีกยาวๆ
อืม อืม
บุ๊กต้องมีอะไรมากกว่าตอนนี้หน่อยไม่ใช่แบบได้บอลแปะซ้ายแปะขวาอย่างเดียว
อืม อืม
ต้อง turn กล้า turn กล้าไปยิงเองแบบที่เช็คทำตอนนี้สำหรับเอกนิษฐ์ปัญญา
อืม อืม อืม
ส่วนเท่ต้องรอลุ้นบอลถ้วยก่อนเลย
อืม
คือเท่ต้องไปเริ่มใหม่ก่อนเลยคือไปไปฟุตบอลญี่ปุ่นเขาไม่เคยไปเล่นอ่ะ
อืมอืม อืม
ไปมันต้องปรับตัวอย่างน้อยหกเดือนตามที่พี่ที่บอก
อืม
นี่มันเพิ่ง สามสี่ เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปเริ่มจากฟุตบอลถ้วยฟุตบอลถ้วยคือทีมเจลีกสาม
อืม อืม
ถ้าเกิดฟอร์มดีในบอลถ้วยลงไปยิงได้ผมว่าเดี๋ยวมันก็มีลุ้นที่จะไปอยู่ใน
อืม
squad
อืม
แต่บอลถ้วยต้องได้ลงก่อน
อืม
ต้องมีชื่อให้ได้เล่นก่อน
อืม
ถ้าบอลถ้วยยังไม่มีชื่อเนี่ยอันนี้ยากแหละ
อืม
แต่ขออย่างเดียวอย่าท้อ
อืม
สู้ต่อไปไม่ดีตรงไหนปรับตรงนั้น
อื
อืม
มอ่ะนี่ก็คือเรื่องของนักเตะไทยในเจลีกนะต้องก็บอกมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือล่าสุดบุรีรัมย์นะ
อืม ครับ
จับฉลากไปเจอกับอัลอาลี
อืม
ในศึก aclelite
อืม
ต้องคิดว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับบุรีรัมย์ในการที่เจออัลอาลี
ผมว่าเจอใครก็หนักหมด
อืม
แต่เจอทีมถ้าเจออัลซาดอ่ะผมว่าเป็นทีมที่เบาที่สุด
อืม
เพราะอัลซาดส่วนใหญ่นักเตะเป็นทีมชาติกาตาร์แข็งจริงแต่มันเป็นระดับเอเชีย
อืม อืม
แต่สามทีมซาอุมันไม่เหมือนทีมเอเชียแล้วเพราะสิบเอ็ดตัวจริง
อืม <chuckles>
มันคือนักเตะเกรดพรีเมียมจากยุโรปนะ
ใช่ เออ
มันไม่ใช่ไอ้เกรดต่างชาติอย่างแบบยะโฮนะนั้นหมดสภาพ
อืม อ่าอ่าอ่า
แต่พวกนี้คือมันเล่นในยุโรปสบาย
อ่า
หลายคนมันอยู่ในจุดพีคแต่เริ่มมาเล่น
อ่า
เจอใครก็หนักหมดแต่อัลฮิลาลกับอัลนาเซอร์เนี่ยตัวดีกว่า
อืม อืม
อัลฮิลาลเนี่ยตัวซาอุดี
อืม
บวกกับตัวนอกมีเจ้าคอนเซโลมาลคอม
อืม
เต็งหนึ่ง
อืม
อัลนาเซอร์เต็งสองเพราะว่ามีโรนัลโดมาเน่ดูรัน
อืม อืม
ส่วนอัลอาลีเนี่ยถามว่าชื่อชั้นอาจจะดูไม่เท่าอัลนาเซอร์อัลฮิลาลแต่บุรีรัมย์ที่ต้องเจอเนี่ย
อืม
อัลอาลีก็แข็งตัวแข็งโป๊กอีวานโทนี่เนี่ยยิงสิบหกลูก
แต่ละตัวนะ
อีวานโทนี่เนี่ยคือเพิ่งไปจากเบรนท์ฟอร์ดนะ
อืมอืม
แล้วก่อนมาเล่นอัลอาลีเนี่ยมันมีข่าวกับอาร์เซนอลเชลซี
อืม
มันทีมที่อังกฤษ
อืม
อีวานโทนี่ริยัสมาเลส
อืม
มีฟรองค์เคซิเย่ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้มิดฟิลด์บาซ่าเก่าอ่ะ
เออ
กองหลังมีเนี่ยเดมิเรา
เออ
มีโรเจอร์อีบันเยส
อืม
ประตูเมเอดูอาร์เมนดี้เกมในเกมทีมในเกมลุกโหด
อืม
ตัวดีมากแนวลุกมีโรเบโตเฟอร์มิโนอีกแต่เกมรับดูเหมือนอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อืม อืม
แต่บุรีรัมย์อย่างที่บอกว่าไปได้ประสบการณ์เพียบ
อืม
ไปผมว่าไม่กดดันด้วยนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้
อ่าอ่าอันนี้อาจจะเป็นข้อดีของบุรีรัมย์นะ
แล้วบุรีรัมย์ได้เรื่องของทีมเวิร์ก
อืม
ตัวผู้เล่นพร้อมวิ่งต่างชาติพร้อมพิสูจน์ตัวเอง
อืม อืม
หลายๆคนถ้าบิโซลี่คริสพลไปยิงทีมพวกนี้ได้เนี่ย
เออ
เอามันมีโอกาสที่จะขยับตัวเองไปเล่นลีกซาอุไปโกยเงินได้มากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยมันเป็นเกมที่บุรีรัมย์ไม่มีอะไรจะเสียไม่มีความกดดันผมว่าบุรีรัมย์สู้ได้สนุกได้
เออ อืมอืม อืม อืม อืม
ในการเจอกับอัลอาลี
อื
นะสนุกหนักแต่เชื่อว่าสนุก
ม
มันแน่ ยี่สิบหก เมษายน บีจีสปอร์ตไทย
ช่วยกันเชียร์อืม
มันแน่รอติดตาม
สุดท้ายแล้วนะ ที่จะรบกวนจุ๊บลูกก็ต้องวันนี้
ยังไม่หมดอีกเหรอ พอไหมพอ
สุดท้ายแล้ว
สี่จะสิบนาทีแล้วเนี่ย
ทีมชาติไทย
ทำไมอ่ะ
ที่จะประกาศมาแล้ว ยี่สิบสาม คน คิดว่าชุดนี้ในความคิดต้อง
อืม
ต้องชอบไม่ชอบยังไง หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงกับทีมชาติชุดนี้ แล้วก็จะทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้จะเข้ารอบได้ไหม
ก็เป็น ชุดนี้ขาดธีรศิลป์ธีรทรเข้าใจว่าเจ็บ
อืม
ส่วนคนอื่นก็มันครบนะ ผมว่าก็เป็นชุดที่ที่เรียกมาแล้วก็เข้าใจได้
อืม
แต่สิ่งอย่างเดียวคือพวกสารัตพิธิวัฒน์อะ
อืม โอ้ใช่ใช่ใช่
หน้ามา แต่ในเมื่ออิชิไม่เรียกก็อ่ะเข้าใจเขาก็บอกว่าก็เป็นชุดที่เต็มแหละ
อืม อืม
มีศศลักษณ์ถอนหนึ่งคน
อืม
ก็ไม่รู้ว่าใครมาแทนนะ ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ
อืม
ตอนนี้นะ
อืม
ก็ชุดน่าดูเพราะว่าชุดนี้เกมลุกน่าดูได้
อืม
ชนาธิป สุภโชค ศุภณัฏฐ์ ธนวัฒน์
อืม
สี่ สามสี่คนประสานงานกัน
น่าดูมาก
แต่มีกองหน้าจะใช้ใครสุภชัยหรือจะใช้ปรเมศอาจวิไล
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูแต่ผมบอกเลยว่าชุดนี้ลุ้นสนุก ดูมันแล้วอีกอย่างเจอคู่ต่อสู้ที่เขามารับใส่เราแน่
อ่า
เราต้องเน้นเกมลุกแหละ
อืม
จะเห็นได้ชัดว่าอิชิเรียกเกมลุกมาเยอะ
อืม
แล้วผมว่าเกมลุกชุดนี้ไว้ใจได้โดยเฉพาะฟอร์มของสุภโชค ศุภณัฏฐ์ ฟอร์มของชนาธิปฟอร์มของธวัฒน์ธนวัฒน์อะโครงตรงกลางมันดี
อืม เบนเดวิสนะ
เออเป็นในวิทย์อีกตัวเลือกมันเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่ามัน
อืม
ก็ ยี่สิบเอ็ด เจออัฟกาอุ่นเครื่องอาจจะไม่ได้ใช้ชุดเต็ม
อืม
แต่วันที่ ยี่สิบห้า ศรีลังกาเนี่ยจะผมว่าจัด สิบเอ็ด ตัวจริงเต็ม
อื
เจออัฟกาอาจจะใช้
ม
สิบเอ็ด ตัวจริงนะเจอกับศรีลังกาแหละ แต่อาจจะให้โอกาสคนอื่นบ้าง
อืม
แต่นัดเจอศรีลังกาผมว่าใส่เต็มตั้งแต่แรก
อืม
แต่สองนัดก็สำคัญหมดนะ ทั้ง
อืม
ทั้งเรื่องของ ranking ฟีฟ่าแล้วก็เรื่องของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่ต้องชนะ
อ่าฮะ
แล้วก็เพื่อเป็นการเปิดหัวสวยๆในเอเชียนคัพเพราะปีนี้มันเอาแค่ทีมเดียว
อืม
แชมป์กลุ่มไปเล่นรอบสุดท้าย
อือฮึ
ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นเจอทีมโถสี่อย่างศรีลังกาต้องกดให้ยับนะ
อืม นะ ประมาณนี้ โอ้โห ได้ครบครันเลยนะ เจอต้องซุยทีไรไม่ผิดหวัง ก็ขอบคุณมาก
อืม
ที่มาเป็นแบบให้ผมตลอด
อืม
นะผมแฮปปี้ที่ได้เจอคุณ
ผมไม่ได้อะไรเลย
ดีแล้ว คุณเป็นก็เหมือนเรือจ้างในวงการฟุตบอลให้ผมแล้วกัน
เออ
เออขอบคุณมาก
เออ
แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับต้องซุยใหม่นะครับ เออ ฝากกดไลค์
เจอกันผมผมผมไม่มาแล้ว
เจอ ต้องเจอกันอีก ผมเจอตลอด ผมเอามาคุณมาตลอดนะผม
ไม่มา ขี้เกียจมาแล้ว
ผมต้อง ต้องเอาคุณมาอยู่แล้ว
แล้วนี่ได้กี่คลิปเนี่ย
อะไรนะโอ้เยอะ
โอ้ได้ตั้ง
เดี๋ยวไป ผมไปตัดซอยแยกอีกเออ
โอ้สี่ เจ็ดแปดคลิปแล้วคลิปนี่ลงสิบนาทีคนดูเยอะอีก
เพียบ
ใช้เวลาเพราะคลิปยาวสิบนาทีมีเรื่อง
ผมอยู่กับคุณมีแต่ได้ก็ได้ สุดยอด ผมแฮปปี้มาก
ผมเหนื่อยละ
ถือว่าขอบคุณมากนะ โอเค แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ